เรียกได้ว่าเป็นดราม่าที่ลุกลามใหญ่โตแล้วก็เกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดในโลกออนไลน์ค่ะสำหรับกรณีของนักแสดงหนุ่มแน็กชาลี และอดีตคู่จิ้นอย่างอินฟลูเอนเซอร์สาวชาวเกาหลีกามิน โดยที่ก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้มีการทิ้ง bomb ไว้ทำให้แฟนคลับของฝั่งแน็กไปถล่มฝ่ายหญิงจนต้องปิด IG และลามไปถึงผู้จัดการค่ะ ต้องออกมาเคลียร์เรื่องที่ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยกันอย่างมากมาย นั่นก็คือเรื่องปมของการทำงานและการจ่ายภาษีของกามินในประเทศไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นค่ะก็ทำให้กระแสตีกลับทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตลุกฮือโผล่ติด #savegamin เพื่อปกป้องเธอกันอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ และล่าสุด 19 กันยายน 2567 ในโลกโซเชียลค่ะ ก็ได้มีการตั้ง #แบนแน็กชาลีขึ้นมาติดเทรนด์ X โดยชาวเน็ตค่ะก็ได้ขุดทั้งคลิปว่าแน็กมีการพูดย้อนแย้ง ทั้งงัดแชทเก่าที่เคยส่งรูปแบล็กเมลฝ่ายหญิง โดยชาวเน็ตค่ะก็ได้ตัดคลิปไลฟ์ล่าสุดของแน็กที่บอกว่าให้แฟนคลับสนับสนุนคนต่างชาติที่ไลฟ์แม้จะมีเอเจนซี่เพราะทุกอย่างคือการทำงาน งานนี้ก็เจอจับผิดคำพูดย้อนแย้งเลยล่ะค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แน็กเคยออกมาพูดไม่ให้สนับสนุนคนที่ออกมาไลฟ์โดยมีเอเจนซี่เป็น back หลังนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้ X รายหนึ่งค่ะได้ออกมาโพสต์ว่า ฉันคือหนึ่งในคนที่บักฮอลแลนด์มันส่งรูปให้ดูค่ะ และฉันไม่เคยเอาไปโพสต์ที่ไหน เพราะสงสารผู้หญิง ทุกวันนี้ฉันยังงงอยู่เลยว่ามันส่งมาทำไม แถมขู่อีกว่าถ้ารูปหลุดจะฟ้องศาล ฉันว่าผู้หญิงควรฟ้องคุณที่สุดแล้วค่ะ รูปส่วนตัวแต่ส่งมัวซั่ว แล้วก็ยังมีผู้ใช้บัญชี X อีกคนนึงค่ะ ได้ออกมาโพสต์ระบุค่ะว่า ขอ rerun พฤติกรรม #แน็กชาลีกับการแบล็กเมลกกส่งรูปและคลิปของกกที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ลูกค้าและ FC เพื่อจะ keep งานที่รับไว้ มัดมือฝ่ายหญิงให้ลูกค้าคิดว่ายังรักกันทั้งที่เลิกกันแล้ว บทละครจิ้นที่มันสร้างตั้งแต่กก #กามินเพื่อรับงานและอัพค่าตัว พร้อมด้วยติด #savegamin ค่ะ ส่วนเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวข้องจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นจะจบลงแบบไหน ก็คงต้องติดตามกันต่อไปละค่ะ